ขยะ
สวัสดีค่ะ Song yey Channel สิมากินข้าวกับซุปหน่อไม้ส้มจ้า นี่จ้า เห็นปะคะ ซุปหน่อไม้ส้ม ยั่วๆ ผักเยอะๆจ้ะ นะพี่น้อง มากินนำยาย ผักหลายหลาย ผักหลายอันหลายอย่าง ทั้งผักสดผักต้มค่ะ อันนี้บะเขือ อันนี้มะระจ้า อันนี้ผักกวางตุ้ง อันนี้ดอกแคจ้า อันนี้งอเงี้ยวค่ะ งอเงี้ยว อันนี้ก็หัวหอมนะจ๊ะเนาะ อันนี้มะเขือเทศเด้อจ้า มะเขือเทศ อันนี้ก็ถั่วพูจ้า แตงกวา มะเขือจ้า มา มาบัด มากินกับยายจ้า เซิร์ฟแซ่บจ้า เซิร์ฟแซ่บ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะเลย มา มา มาพี่น้อง มากินนำยาย ประเทศนอกประเทศนา ประเทศลาว ประเทศใดก็มา มาจ้า ประเทศไทยก็มานำกันได้อจ้าเด้อ แซ่บ มาลุยค่ะ ยายก็เฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดดอก เอาพริกกาเป่าผู้ใดสิกินเผ็ดนะจ้ะ แซ่บ ซุปเส้นปลาทูจ้ะ ตอนเฮ็ดถ่ายเบิ่งอยู่ แต่โทรศัพท์ดับ ครับ ได้น้ำส้มไปต้ม แซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่ผักแป้นพร้อม